การพระราชทานอภัยโทษเป็นรายบุคคลนะครับก็ดี หรือการพระราชทานเป็นการทั่วไปก็ดีเนี่ย เป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ ท่านจะทรงใช้อำนาจนี้อย่างไรเมื่อไหร่ก็ได้ตามพระราชอัธยาศัยไอ้พวกที่บอกว่า
ค่ะ แล้ว ค่ะ
พระราชทานไม่ได้ขอไม่ได้พวกนี้มันเกินไปแล้วนะครับเนี่ยจงเกลียดจงชังเกินไปคนเราจะรักจะชังมันก็ให้พอสมควรนะครับคือไม่ใช่ว่า
แล้ว ค่ะ
ถ้าเป็นคุณทักษิณแล้วอะไรผิดหมดอะไรฉิบหายหมดมันก็ไม่ได้หรอกมันไม่ใช่เห็นไหมล่ะครับที่เสียดินแดน10 แห่งที่ฐานยึดออกมาเนี่ยตอนนี้ก็ข้อความชัดเจนแล้วครับมันไม่ได้เสียไปเพราะรัฐบาลอุ๊งอิ๊งหรือรัฐบาลเศรษฐาหรือรัฐบาลยิ่งลักษณ์แต่มันเสียไปเพราะในรัฐบาลคสช.ต่างหากล่ะ
อืม
วันนี้ความจริงก็ปรากฏแล้วนะครับ
แล้วหลัก ค่ะ
เนี่ยแต่คนก็ด่าคุณทักษิณเนี่ยเสียหายว่าขายชาติขายแผ่นดินมาตั้งเยอะแยะแล้วเห็นไหม
อืม
เนี่ยบางทีคนเราเนี่ยมันคือถ้าไม่ตั้งถ้าตั้งอยู่ในอคติมากเนี่ย สติปัญญามันก็ฟั่นเฟือนไปนะครับเห็นถูกเป็นผิดเห็นคนดีเป็นคนไม่ดีเห็นคนไม่ดีเป็นคนดีไปอย่างเนี้ยยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
เมื่อครั้งสมัยรัชกาลที่9เนี่ย สมเด็จพระนางเจ้าอลิซาเบธ ได้มีพระราชสารมาขอพระราชทานอภัยโทษให้คนอังกฤษคนหนึ่ง ก็ทรงโปรดเกล้าพระราชทานให้นะครับและแบบนี้ก็มีตั้งหลายกรณีนะครับเพราะเป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ คนอื่นไม่ควรจะเข้าไปเกี่ยวข้องทีนี้การกันนี้นั่นอำนาจในการพระราชทานนะครับส่วน การขอพระราชทานเนี่ย เรื่องนี้ก็ปรากฏว่าคุณทักษิณถูกศาลจำคุกหลายคดี8 ปีใช่ไหมครับและขอพระราชทานมาครั้งหนึ่งแล้วก็โปรดให้ลดโทษเหลือ1
ใช่ค่ะ ใช่
ปี
ค่ะ
มันก็เมื่อและตอนหลังก็ถูกศาลสั่งเข้าไปจำคุก1 ปีตามโทษที่เหลือ เมื่อเป็นอย่างนี้คุณทักษิณก็กลายเป็นนักโทษเด็ดขาด
อืม จำคุกใหม่
ทีนี้ผู้ที่จะขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยเขากำหนดไว้ข้อเดียวแหละครับ คือต้องเป็นนักโทษเด็ดขาด ไม่ว่านักโทษเองก็ดีผู้มีส่วนได้เสียญาติพี่น้องลูกเมียภรรยาก็ดีนะครับ ก็สามารถขอพระราชทานอภัยโทษได้ เนี่ยเพราะฉะนั้นการที่คุณทักษิณไปยื่นขอพระราชทานอภัยโทษอีกครั้งหนึ่ง
อืม
จะว่าซ้ำจากครั้งที่แล้วมันก็ซ้ำนะครับแต่ว่า
อืม เออ
เมื่อเขาเป็นนักโทษเด็ดขาดเขาก็ขอได้ ส่วนจะได้หรือไม่ได้นั้นเป็นพระราชอำนาจไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะครับผู้ขอรับพระราชทานเนี่ย คุณสมบัติคือเมื่อเป็นนักโทษเด็ดขาดก็ขอได้ นักโทษเด็ดขาดขอแล้วขออีกก็ได้นะครับบางคนขอถึง
อืม อืม
3-4 ครั้งก็มี ไม่ได้มีปัญหานี้ผู้ขอ
อ๋อ ไอ้หลักการที่ว่าฟ้องซ้ำร้องซ้ำไม่ได้ เอามาใช้กับ
ไอ้เรื่องการฟ้องซ้ำกับการขอพระราชทานอภัยโทษคนละเรื่องนะครับ
อืม
การฟ้องซ้ำเนี่ย ก็เป็นบทบัญญัติในกฎหมายวิธีพิจารณาความทั้งฟ้องแพ่งทางอาญาก็มีหมดนะครับห้ามไม่ฟ้องซ้ำคือเลี่ยงเดียวกันเนี่ยคุณจะไปฟ้องร้องกันอะไรหนักหนานะครับเขาเลยห้ามไม่ให้ฟ้องซ้ำ และยังห้ามกระเดิมเดินกระบวนพิจารณาซ้ำด้วยนะครับ
อืม
แต่ว่าในการขอพระราชทานอภัยโทษไม่มีข้อห้ามเช่นว่า
ค่ะ